รู้ไหมครับว่าทำไมบางคนเลิกกับแฟนแล้วถึงมีใหม่ไม่ได้ ผมจะเล่าให้ฟังฮะ ในบางคนที่เลิกไปแล้วเนี่ย เขาแค่ทำใจแล้วไปต่อ แต่ในอีกคนกลับรอทั้งชีวิตเพื่อให้ใครคนนั้นกลับมา ส่วนบางคนก็คิดว่าโลกทั้งใบมีอะไรรออยู่เสมอ แต่กลับบางคน คนทั้งคนคือโลกทั้งใบของเขาเสมอ นี่แหละครับมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รู้เลยว่าการเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้ง่ายไปซะทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคน